สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Sport at SAT ครับ ทันข่าวทันสมัยไปกับ Sport at SAT ประจำวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมครับ 2556 กับผม MC Ford พงษ์วิชาญสัจจขจรกิจครับ
ครับผมดีเจเบิร์ดชัชวาลชัยศิลป์นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบิร์ตโอ้โห วันนี้มา
เป็นธรรมเนียมเลยนะเนี่ยเจอกันต้องแบบ
ต้องสวัสดีกันเนี่ยคนไทยนะครับ
ไหว้นะคนไทยใช่
เปิดใจกันด้วยการไหว้กันนี่แหละนะครับ
อืม
วันนี้
ครับ
แหมจริงๆแล้วผมว่าหลายคนคงไปรอดูตอนเย็น
ใช่ไหม
วันนี้มาสบายเลยนะครับ
นั่นแหละใกล้เที่ยง <laughs> มา
ใกล้เที่ยงใกล้เที่ยงเพราะว่าตอนช่วงเย็นนี้จะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันเซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีกนะครับทำให้เราต้องหลบให้ทางเซปักตะกร้อแต่ไม่เป็นไรนะครับ
ครับผม ครับ อืม อืมครับ
วันนี้ก็มาออกตั้งเวลา 11:30 น.แต่ว่าท่านใดที่รอดูชมนักตะกร้ออยู่นะ
ครับ อ่า
ครับ เดี๋ยวไปดูชมย้อนหลังละกัน
นี่แหละ อ่าฮะ
ไปชมย้อนหลังละกันในทางแฟนเพจของทางรายการนะครับ
ครับ
facebook.com/sportsat นะครับเดี๋ยวก็จะมีเทปย้อนหลังไปลงให้
อืม
เดี๋ยวไปดูความน่ารักกันหน่อยว่าก็ย้อนไปย้อนมาได้
ครับ <laughs> เอางั้นเลยนะ
เอาอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นเลยนะครับนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องสกู๊ปนะครับก็มีข่าวสารกับเกี่ยวกับซีเกมนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้นะครับมา
เออ นะ ครับ
เล่าสู่ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับทาง จักรยานครับเสือภูเขาไทยครับมั่นใจซิวทองซีเกมนะครับยกศึกล้านนาเป็นสนามทดสอบที่ดีครับ นะครับทัพนักกีฬาไทยนะครับมั่นใจนะครับที่จะคว้าเหรียญทองนะครับในซีเกมครั้งที่ 27 ที่กรุงเนปิดอว์นะครับประเทศเมียนมาในปลายปีนี้นะครับหลังจากได้ลงแข่งขันในศึกล้านนาแอดเวนเจอร์ 2013 นะครับชิงแชมป์ภาคเหนือนะถือว่าเป็นด่านทดสอบที่ดีครับมีระดับความสูงจากพื้นน้ำทะเลเนี่ยใกล้เคียงกันกับที่เมืองเนปิดอว์นะครับทำให้นักปั่นไทยเนี่ยจะได้ชินกับสภาพอากาศนะครับหลังจากที่จบศึกนี้นะครับก็จะทำการเก็บตัวทันทีนะครับหลังจากที่ผ่านไปครึ่งทางนะครับก็เป็นเจ้าตูมครับพีรพลนะครับมีคะแนนนำรวมนะครับแนทณัฐพลอยู่นะซึ่งตามที่มาแบบว่าหายใจรดต้นคอกันเลยนะซึ่งประกาศล้างตาครับสนามที่ 3 ที่แม่ฮ่องสอนนะระหว่างวันที่ 13-14 กรกฎาคมนี้นะครับเจอกันแน่นอนในที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ครับ
ครับผมสำหรับการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ภาคเหนือนะครับรายการล้านนาแอดเวนเจอร์แชมเปี้ยนชิพ 2013 นะครับมีการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาผจญภัยนะฮะมีจักรยาน cross country นะฮะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะฮะก็แข่งขันยาวกันมาจนถึงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะฮะโดยมีการจัดการแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าผ่านมาแล้วครึ่งทาง
ครับ ครับ
2 สนามนะครับสนามแรกที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะสนามที่
ครับ
2 ที่จังหวัดลำพูนนะฮะซึ่งเจ้าตูมนี่แหละพีรพลชาวเชียงขวางนะฮะดีกรีนักปั่นทีมชาติไทยชุดซีเกม ครั้งที่ 27 ที่จะไปแข่งที่ประเทศพม่าปลายปีนี้เป็นอะไรเนี่ยหิวข้าวหรือเปล่า
<laughs> หิวข้าวหรือเปล่า
นะเขาบอกว่าเจ้าตูมเนี่ยซิลแชมป์นะเข้าวินทั้ง2สนามนะฮะคะแนนรวม 20 คะแนนเลยก็ว่าได้นะฮะ
แต่ว่ามันยังไม่ขาดไง
ไม่ขาดใช่ไหม
ยังไม่ขาดนะครับเพราะว่ายังมีนักปั่นรุ่นน้องเนี่ยนะครับดาวรุ่งเมืองตากเลยนะเจ้าแนทณัฐวุฒิสุภาชีวกุลนะครับเข้าป้ายมาเป็นอันดับที่2ทั้ง2สนามเหมือนกัน
ครับ โอ้ครับ
นะครับทำให้ตอนนี้มีคะแนนรวมอยู่ที่16คะแนนก็ตามเจ้าตูมอยู่เพียงแค่4คะแนนเท่านั้น
ครับ
ซึ่งถ้าหากในสนามหน้าเกิดเจ้าตูมเกิดอุบัติเหตุแข่งขันไม่จบขึ้นมาก็จะเป็นทางน้องแนทที่ขึ้นไปยืนที่อันดับ1ได้
ไล่บี้กันอยู่นะ
นะครับ โดยในสนามที่2ที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดลำพูนเนี่ยเจ้าตูมนะฮะใช้ประสบการณ์นะครับที่มีมากกว่าในเบียดเข้าเส้นชัยใช้เวลารวมไปโอ้โหเลขสวยมากคุณ
ครับ เท่าไหร่
1 ชั่วโมง11 นาที11 วินาที
งวดหน้าซื้อเลย <laughs> งวดหน้า
<laughs> นะ อะไรเวลาจะเป๊ะขนาดนั้นเนี่ยนะครับเฉือนณัฐพลนะที่เข้ามาเป็นอันดับ2ไปเพียงแค่19
ครับ
วินาทีเท่านั้น
ครับ
นะครับในสนามต่อไปนะจะแข่งขันกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับหาก เจ้าแนทพลิกคว้าชัยได้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะต้องไปลุ้นกันในสนามสุดท้ายที่จังหวัดลำปางกันเลยที่สนามที่4นะครับเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นฝ่ายครองแชมป์เสือภูเขาภาคเหนือในประเภทโอเพ่นชายประจำปี
ครับ
2556 ครับ
อย่าลืมนะครับรายการล้านนา Adventure Championship 2013 นะฮะสนามที่ 3 จัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ 13 ถึง 14 กรกฎาคมนี้นะฮะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสนามต่อไปก็คือที่
ลำปาง
ลำปางใช่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะจังหวัดลำปาง 10 ถึง
นะฮะ ครับ
11 สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยครับ
ก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในละแวกภาคเหนือนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทกีฬาที่ในการแข่งขันระดับชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีเกมหรือว่าเอเชียนเกมก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็คว้าเหรียญได้เป็นกอบเป็นกำอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขาก็ดีเป็น
ครับผม
indoor ก็ดีนะครับก็มีหลายคนที่ สร้างผลงานไว้ได้ยอดเยี่ยมนะรุ่นพี่เก่าๆนะครับก็จะมีนี่แหละชุดนี้แหละนะครับที่จะเพิ่มเติมเสริมแต่งขึ้นมานะเอาไว้เป็นกำลังหลักสำคัญในทีมชาติต่อไป
ครับ ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยจักรยานยังมีบรรจุแข่งในซีเกมที่พม่าบางชนิดกีฬาเขาแทบไม่มีโอกาสคือ
ใช่ใช่
ฝึกซ้อมแล้วแต่บังเอิญเจ้าภาพไม่บรรจุการแข่งขันไง
ใช่ มันน่าเสียดายนะ
น่าเสียดาย
อย่างยิมนาสติกอะไรอย่างนี้นะ
ก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะ
ซึ่งโอ้โหเหรียญมันเยอะด้วยนะจำนวนเหรียญอย่างยิมนาสติกเนี่ยมันอีเวนต์มันเยอะมากใช่ไหม
ถูก คุณแล้วคิดดูเทนนิส <laughs> ตัวเป้งๆเราก็มีใช่ไหม
นี่ก็ <laughs> มันก็แต่ไม่เป็นไรก็คือบ้านเขาอะแล้วเขาคือเขาสามารถใช้เหตุผลว่าสถานที่เขาไม่พร้อมสนามเขาไม่พร้อมอะไรก็
ครับ เข้าใจเข้าใจ เหรอความจริงทำทันนะ
มัน ว่ากันกระทัน <laughs> ทันมันทันอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า
2-3 ปีทันนะ
ทันแต่ว่างบไม่พอไง
ไม่พอเหรอ
ไม่มีงบจัดไม่มีงบทำสนามเอาไว้เอาเก็บถ้าเก็บงบเอาไว้จัดการ
ครับ เข้าใจเข้าใจ
นี่มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้อารมณ์ล้วนๆแต่จริงๆแล้วเท่าที่รู้มาเนี่ยเขามีคอร์ตเทนนิสอยู่แต่ว่าเขาให้ทางชาวบ้านทางประชาชนเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาอ้างว่ามันไม่มีสนามไม่มีคอร์ตถ้าเกิดว่าเขาปรับปรุงใช่ไหม
มี ก็นั่นไงมันก็ มันเสียเงินพังไงเดี๋ยวไปเล่นแล้วมันก็จะนักกีฬาเกิดอาการบาดเจ็บนี่ตั้งประเด็นนี่มีอะไรในใจกับพม่าหรือเปล่าเนี่ย
เหรอ อ่า เปล่าขึ้นประเด็นเลยฮะเอา SMS ส่งเข้ามา
เคย
เห็นด้วยหรือเปล่าเออเนาะ
เออ นี่มีสาวพม่าหักอกมาหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่า
เออ เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีอ่า
มีอะไรในใจ
ครับ
นะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการกีฬานะครับจักรยานเสือภูเขานะซึ่งเตรียมความพร้อมที่จะไปแข่งในเนปิดอว์ที่ปลายปีนี้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่เบิร์ตปั่นจักรยานไปเนปิดอว์เลยนะที่พม่า
อ่า ครับ ครับ อ่าดีครับขอบคุณครับ
<laughs> นะครับ
ครับ
สำหรับในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราพักเรื่อง ซีเกมไว้ที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมาดูเรื่องประเภทกีฬาที่คนไทยนิยมมากที่สุดกันหน่อย
อืม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า
เป็น
เป่ากบ
เธอไม่ใช่
เอาไม่ใช่ <laughs> เอาเหรอเอาฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอลอ่าอ่าโอเค
ฟุตบอลนะ เดี๋ยวในเบรกหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องฟุตบอลไทยลีกสักหน่อยว่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีการย้ายตัวย้ายทีมกันเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยลีกกันครับในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับกับ
อืม ครับ
SportsatSAT ครับ
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
SportsatSat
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 รายการกีฬาวาไรตี้แนวใหม่ พร้อมสกู๊ปกีฬาเด็ดๆโดย MC Ford ทันข่าว SportsatSat ทันสมัย SportsatSat ทันข่าวทันสมัยไปกับ SportsatSat
ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เวลา 17.30 น. ถึง 18.00 น. ทาง T Sport Channel
ครับกลับเข้าสู่รายการ Sport at SAT ครับในช่วงที่2นะหลังจากที่ได้เกริ่นไว้ในเบรกที่แล้วว่าเราจะมาคุยกันเรื่องฟุตบอลลีกสักหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ที่ฟุตบอลวงการฟุตบอลบ้านเรานี้
ครับ อืม ครับ
มันก้าวกระโดดมากเลยนะ
คือจริงๆพี่เห็นตั้งแต่แรกแล้วนะเริ่มไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเออพอแบบพอมีกระแสขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าจุดประกายอ่ะเป็นกีฬาอาชีพที่แบบว่าบูมขึ้นมาเลย
ใช่ บูมเลยบูมเลยเพราะว่า
ใช่ตัวนำเลย
แต่พูดถึงว่ากว่าจะมาถึงในจุดนี้ได้เนี่ย
ครับ
เราใช้เวลา เตรียมความพร้อมในการจัดการบริหารต่างๆเนี่ยมาเป็น10
อืม
ปีเลยนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่สมัย Provincial League ใช้เขา
นั่นแหละชื่อนั้นเลย Provincial League จำได้
มันคือ มัน
เออ
เป็นสมัครเล่นมาตลอดนะแล้วก็ช่วงมาปรับเป็นช่วงไทยแลนด์ลีกเป็นฟุตบอลอาชีพจริงๆก็ประมาณ
ครับ อืม
3-4 ปีแต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยช่วงที่มันพีคแล้วมันดังที่สุดเนี่ยคือช่วงที่ชลบุรีได้แชมป์ไทยลีก
อ่า
นั่นคือเป็นครั้งแรกที่มีทีมจากภูมิภาค
ครับ
ได้แชมป์ไทยลีกเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสโมสร แบงก์กรุงเทพบ้างอะไรท่าเรือบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับองค์กรซะส่วนใหญ่
อืม ครับผม ครับ
พอชลบุรีได้แชมป์ปุ๊บมันเลยทำให้หลังปีนั้นมาเนี่ยวงการฟุตบอลบ้านเราจะบอกว่าโอ้โหมันก้าวกระโดดทุกปีทุกปีเลยนะครับรวมถึงจำนวนผู้ชมเนี่ยจากเมื่อก่อนนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเคยสมัยตอนหนุ่มๆเนี่ย
ครับ อ่ะฮะหนุ่มแก่แล้วเหรออะ
สมัยตอนหนุ่มๆเนี่ย
เขารู้กันหมดเลย
ตัวเล็กๆอยู่เนี่ยก็เคยเล่นบอลคราวนี้ถามว่าในสนามฟุตบอลเมื่อสัก
อืม ครับ
เกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับผม
มีใครบ้างในสนามฟุตบอล
อืม
ตัวสำรอง
ครับ
เจ้าของสนาม ญาติพี่น้องนักบอลแล้วก็แฟนนักบอลก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้เอง
อ่า อ่าฮะ คนดูไม่ค่อยเยอะ
ไม่ใช่มาเยอะเลยแหละอย่าบอกว่าแทบจะไม่มีเลย
ครับ อืม
แต่ว่าโอ้โหสมัยนี้พี่ลองไปดูสิสนามเอาใกล้ๆนี่ก็ได้ SCG เมืองทองนี่ก็ได้ชลบุรีรัมย์นี่ก็ได้โอ้โหนี่คนนี้หลักหมื่นอัพตลอด
ครับ อ่า ใช่
ถามว่าโอ้โหแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยพอมันเป็นหลักอาชีพปุ๊บเนี่ยสโมสรเกี่ยวกับฟุตบอลที่อาชีพเนี่ยจะเดินหน้าไปได้ก็ต้องใช้ เงินที่ได้จากการขายตั๋วก็ดีขายของที่ระลึกก็ดีนี่แหละเข้ามาบริหารสโมสร
อืม มันต้องเป็นระบบการจัดการบริหารแบบอาชีพแบบมืออาชีพเมืองนอกเขาทำกันตั้งนานละนะแต่บ้านเรานี่กำลังบูมเลยก็ว่าได้มาถูกทางแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ นะครับ ถูกต้องถูกต้องซึ่งในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกหรือว่าดิวิชั่น1เนี่ยจะไม่มีการแข่งขันเนื่องจากว่า
ครับ อืม ครับ
จะหลีกให้กับทางฟุตบอลที่จะมาอุ่นเครื่องนะครับเพราะเผื่อว่าอยากนักบอลอยากมาดูเมสซี่บ้างไง
ครับ อ่า
อยากมาดูแมนยูบ้างอะไรอย่างนี้
อ่าน้องบอลเลยก็อยากดูเขามาดูเรื่องของใช่ไหมลีลาเอาไปปรับใช้เทคนิคอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องนะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของการซื้อขายตัวนักฟุตบอลกันสักนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านก็ที่ติดตามฟุตบอลอยู่ก็คงจะทราบมาบ้างแล้วนะครับอย่างในรายของทางBEC
อ่า ครับ ครับ
เทโรศาสนาเนี่ยไปได้นักฟุตบอลคนหนึ่งมา
อืมใครเอ่ย
พี่เบิร์ตเป็นเพื่อนของเนย์ม่า
หืม
นักฟุตบอลทีมชาติบราซิลที่ย้ายมาบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ตั้งแต่เล่นด้วยทีมชาติด้วยกันมาตั้งแต่อายุ 17 ปีจนถึง 20 ปีซึ่งนักฟุตบอลคนนี้ถูกได้รับการคาดหมายว่าจะเดินตามเนย์ม่าไปเข้าไปเล่นในยุโรปกับทีมดังๆเรอัลมาดริดก็อยากได้นะเรอัลมาดริดเคยส่ง
อืม ครับ อ่า
scout มาดูตัวแต่ผลปรากฏว่า
ว่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ BEC เทโรศาสนาสามารถไปคว้าตัวนักฟุตบอลคนนี้มาได้นะครับก็ชื่อ เกาโซ่นะครับเป็น
ใคร
กองหน้าดาวรุ่งนะฮะทีมชาติบราซิลนะครับก็เข้าร่วมทีมมังกรไฟ
ครับ
BC เทโรศาสนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็นผู้เล่นคนที่
อืม
5 ในช่วงเปิดตลาดนักเตะรอบที่2นะครับซึ่ง นอกจากจะเป็นเพื่อนสนิทของเนย์ม่าร์แล้วเนี่ยก็ยังมีคนนึงก็คือลูคาสมูล่านะซึ่งเป็นดาวเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมงเจ้าบุญทุ่มรายใหม่ในฝรั่งเศสนะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหมันพลิกความคาดหมายมากเลยนะครับพอเนย์ม่าร์รู้ข่าวเนย์ม่าร์ยิงโทรศัพท์สายตรงมาว่า
ครับ อืม อืม
you กำลังคิดอะไรอยู่ <laughs> ทำไมแบบว่า you ไม่มาหา
เออ
I แบบไม่ไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้ทำไมถึงเลือกที่มาเมืองไทย
ครับ อืม
นะครับ เกาโซ่ก็เลยบอกสั้นๆว่าอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆท้าความท้าทายใหม่ๆซึ่งถามว่าในประเทศไทยเองเนี่ยนักบอลบราซิลนี่เยอะมากคืออยู่ง่ายแน่นอนไม่ลำบากหรอกทุกทีมในไทยลีกหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะมีนักบอลบราซิลอยู่ในทีมอยู่แล้วซึ่งมันปรับตัวไม่น่ายากเท่าไหร่แต่ถือว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่ได้ตัวดีๆแบบนี้มาในบ้านเรานะอย่าง
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
เมืองทองเมื่อสักปีที่แล้วได้ล็อบบี้ฟาวเลอร์มา
ครับ อืม
คุณเฮ้ยใครจะไปคิดว่า
<laughs> ใช่
การละครั้งหนึ่งใช่ไหมเราเคยเห็น
ใช่ไหม มาเล่นที่บ้านเราเออ
เราเคยเห็นล็อบบี้ฟาวเลอร์อยู่ในจอทีวีอยู่กับลิเวอร์พูลโอ้โหฝันใจผมเลยนะผมว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลไง
ครับ อ่าฮะ เออ
ครั้งหนึ่ง ล็อบบี้ฟาวเลอร์มาอยู่ในเมืองไทยครับเล่นกับเมืองทองครับใครจะไปคิดอ่ะ
อืม
นั่นแหละมันเลยทำให้ เกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในฟุตบอลไทยมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายคนนี่ชอบทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืม ครับผม ก็ไม่ค่อยได้ดูบอลนะพูดตรงๆนะฮะเออแล้วดูแต่ว่าวันก่อนเนี่ยเท่าที่ดูนะแต่ว่าช่วงหลังอ่ะพี่มาเกาะเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่เห็นว่าทางบุรีรัมย์
อ๋อไม่ค่อยได้ดูบอล อ๋อ แชทอย่างเดียวเลย
เออประมาณ <laughs> บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเออเขามีเรื่องของการประชาสัมพันธ์ทีมของเขาที่แบบว่าถึงอ่ะถึงกลุ่มอ่ะ
<laughs> อ่า อ่าใช่
และอีกอย่างคือมันฉีกจาก สโมสรอื่นๆนะฮะอย่างโพสต์ลง Facebook ลงYouTube เอานักฟุตบอลมาแต่งหญิง
อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีภาพ
ไม่แต่งหญิงหรอกแต่ว่าทำเป็นใช่ไหมสาวประเภทสองหรือว่าเอาเล่นเล่นขำๆไง
เออ คือจริงๆอยากให้มีเทปมากเลยนะที่ไปเต้นเพลงแน่นอกอ่ะเออของเออใช่
อ่า ใช่ไหม แน่นอกเอออยู่บนรถโค้ชของเขาแบบอะไรอ่ะคิดได้ยังไงอ่ะทั้งทีมอ่ะเออ
โอ้โห ธีรทรบุญมาทันแต่นี่ไม่เท่าไหร่นี่เขาหน้าหวานอยู่แล้วไง
อนาวิน
อนาวินจูจินเออคืออย่างบางคนอย่างสุชาวนุชนุ่มอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่เชื่อ เออ ครับ เออใช่ไหม
ปทุมชูทองซึ่งแบบโอ้โหตัดคือ
โอ้โห คือล้อเลียน MV ได้แบบเหมือนอะ
คือถ้าเดินใน
ครับ
ภาคต่างจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ผมเป็นตำรวจผมยิงก่อนเลยนะปทุมชูทองเนี่ย
อืม
<laughs> คือหน้าเขาดุไง
เออ แต่น่ารักนะดูแบบ friendly เป็นอะไรเงี้ยคือภาพรวมออกมาแล้วดูดี
หน้าเขาเข้ม เออ เดี๋ยวให้พี่เบิร์ตเต้นให้ดูก็ได้นะไม่เชื่อเอาไม่ต้อง <laughs> นะ
ไม่ต้องแม่เกรงใจ เออ
โอเคพูด
เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าเยอะ
ถึงบุรีรัมย์ใช่ไหมนะครับบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยเขาได้รับฉายาทีมใหม่แล้วนะ
อ่าใช่ใช่ ครับ ว่า
ที่สเปนมีบาร์เซโลนาใช่ป่ะประเทศไทยมีเนวิน
อือฮึ
มีใครจะอะไรนะ
อะไร <laughs> เนวินชิดชอบเอาเลย
เนวินโลนา เนวินโลนา
เออเนวินโลน่า
เนวินโลนาเพราะว่าโอ้โหตอนนี้ในเลกที่2เนี่ยนะครับได้นักฟุตบอลใหม่มาถึง9คนแล้ว
ครับ โอ้
นะครับซื้อนักบอลใหม่แล้ว4คนเนี่ยเป็นต่างชาติซึ่งในกฎไทยและพรีเมียร์ลีกเนี่ย
อือฮึ ครับ
ลงรายชื่อได้7คนนะ7คนในเลกแรกและคราวนี้เลกที่2เนี่ยถ้าจะมีตัวต่างชาติเปลี่ยนตัวเข้ามาเนี่ยคือเปลี่ยนได้แค่2คนเท่านั้น
อืม
เท่ากับว่าคือเอาของเก่าออกไป2แล้วก็ของใหม่ได้มาแค่2นะครับแต่ว่า
ครับ
อันนี้เอามา 4 คนเลย 2 คนเอาเล่นลีกอีก
อืม
2 คนเอาไว้เตะบอลถ้วยอย่างเดียว
โอ้โห นะ
นี่ล่าสุดไปได้จากฮันโนเวอร์9 96นะฮะในลีกของเยอรมันมานะครับก็นี่เป็นข่าวเล็กๆนะสกู๊ปเล็กๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะหาภาพมาให้ดู
ครับ เดี๋ยวจะเอาภาพเอาคลิปมาให้ดู
นะครับสำหรับบุรีรัมย์แน่นอก
อืม แน่นอกแน่นอก
นะครับอ้าวนะครับมาแล้วฮะในช่วงหน้านะครับเราพบกันแน่นอนกับสกู๊ปดีๆซึ่งทางทีมงานได้ไปจัดมานะวันนี้เราจะได้เห็นสุนทรีรูปสูงนะตะกร้อทีมชาติไทย
ครับ ใครที่รออยู่อะไม่พลาด
โอ้โหเยอะแยะเลยหมดเลยละลานตาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับกลับมาพบกันในช่วงหน้ากับ
ครับ
SportsatSat ครับ
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
SportsatSat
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 รายการกีฬาวาไรตี้แนวใหม่ พร้อมสกู๊ปกีฬาเด็ดๆโดย MC Ford ทันข่าว SportsatSat ทันสมัย SportsatSat ทันข่าวทันสมัยไปกับ SportsatSat
ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เวลา 17.30 น. ถึง 18.00 น. ทาง T Sport Channel
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการ Sport Asset นะฮะอย่างที่ได้สัญญากันไว้นะฮะ
ครับ อืม
โวยหัวมาหลายวันซะเหลือเกิน
โอ้รอกันอยู่แหละ
นะครับ <laughs> รอกันอยู่แหละ
ครับ
อันนี้ให้ดูเป็นออเดิร์ฟก่อน
นี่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 
ให้ดูเป็นออเดิร์ฟก่อนหันมาถึงไหมเอ่ย
ถึงไหมถึงไหม นี
นี่ดูนี่นักตะกร้อนะครับ
่ ใช่
นี่ดู
โอ้โหรู้ซะมั่ง
นักตะกร้อนะเดี๋ยวมีลูกอุ่นเดี๋ยวหา
เขาคัดนางงามไปนั่นหรือเปล่า
นี่ขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่งทีมงานขออีกรูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
นี่ดู นี่นายตะกร้อนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะ อายุเท่าไหร่
16 ครับผม
16หนทางยังอีกยาวไกล
16 เท่านั้นเองโอ้และสูงด้วยนะสูงนี่สูงประมาณ170กว่าเลยคนนี้นะครับ
ครับ จะหันไปเอาดีทางด้านนางงามไหมอนาคตเนี่ย
ไม่แน่นะ
เหมือนน้องวิวอะที่เทควันโดภูมิเซ่ใช่ไหมได้มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี
ใช่ใช่เทควันโด
2009
ครับอะไร
ไม่แน่น้องกี้
เดี๋ยวให้ทางรายการเป็นสปอนเซอร์เลยนะส่ง ลักกี้เข้าแข่งประกวดเลย
เฮ้ยสกู๊ปไปเร็วๆเขารออยู่
นะครับนี่ไงพยายามดึงเวลามันไม่อยากให้ดูเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันเลยสำหรับสกู๊ปนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับนักเซปักตะกร้อหญิงทีมชาติไทย
<laughs> สกู๊ ปใช่ไหม ครับ ครับ
มีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เดี๋ยวไปดูการฝึกซ้อมของพวกเขาแล้วก็พูดคุยกันสนุกสนาน
ครับ
และในเบรกในช่วงนี้นะผมท้านักตะกร้อทีมชาติเตะเดี่ยวมาแล้ว
ทำไม เหรอ
แข่ง1 ต่อ 1เลยเดี๋ยวไปดูผลการแข่งขันด้วยนะครับเดี๋ยวเดินทางไปเลยครับกับสกู๊ปจาก
ได้ ไปดูน้องฟอร์ดกัน
SportsatSat ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผม MC Ford ภูมิชาญสัจจากจรกิจครับกับรายการ SportsatSat ทันสมัยทันข่าวไปกับ SportsatSat ครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่เดิมครับศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับหลังจากที่เราได้คุยกับหัวหน้าสตาฟโค้ชอาจารย์วิรัต ณ หนองคายไปแล้วนะฮะในวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนักเซปักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับหลังจากที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าจอทีวีนะครับในการแข่งขันต่างๆนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะพาท่านมาคุยถึงความรู้สึกนะครับแล้วก็ความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้เข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติเพื่อที่ไปล่าเหรียญทองนะครับใน ศึกซีเกมที่เนปิดอว์พม่าในปลายปีนี้นะครับส่วนจะมีใครกันบ้างและจะมีการพูดคุยยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแน่นอนและจะมี special ส่งท้ายแน่นอนว่าวันนี้ผมเนี่ยจะขอท้าดวลกับนักเซปักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยเตะเดี่ยวกันเลยครับ1 ต่อ 1ครับถ้าหากว่าคุณเจ๋งจริงคุณต้องผ่าน MC Ford ไปให้ได้วันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนครับเดินทางไปกันเลยครับกับ SportsatSat ครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทีมเซปักตะกร้อทีมชาติหญิงไทยนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยไปแข่งซีเกมนะครับที่เนปิดอว์ประเทศพม่าในช่วงปลายปีนี้นะจะมีใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันทั้ง4สาวกันเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวแนะนำตัวให้รู้จักหน่อยจ้ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุนทรีลูกสูงชื่อเล่นแตงโมค่ะ ตำแหน่งแบ็คค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาววาริสาจันแก่นชื่อเล่นชื่อน้องหมูนะคะ ตำแหน่งแบ็คเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุภดีภูจับค่ะ ชื่อเล่นแตงค่ะ ตำแหน่งตัวทำค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิภาพรสิริชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อกี้ค่ะ เล่นเป็น
ครับผมทั้ง4คนมีใครที่เพิ่งเข้ามาติดทีมชาติไหมปีนี้เป็นครั้งแรกเลยน้องกี้เลยติดครั้งแรกเลยก่อนหน้านี้ไปเตะที่ไหนมาทำไมถึงไม่ได้มาเข้าแคมป์เก็บตัวครับ
ก็ ไปที่
อ๋อแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติใช่ไหมแล้วได้แชมป์ไหมตอนแข่ง ได้แชมป์ด้วยใช่ไหมโอ้โหไม่ธรรมดาอ่ะแล้วใน4คนนี้ใครติดทีมชาติมาเยอะที่สุดทั้งใน4คน กี่ครั้งแล้วกับซีเกม
สามค่ะ
3ครั้งวันวิสา
สองครั้งค่ะ
2ครั้ง ยังเลยนะกันก็เป็นอาวุโสที่สุดแล้วในทีมมีอาวุโสกว่านี้อีกไหม
ก็มี
มีซีเกม
แต่ว่าอายุอะค่ะพี่เขาอาวุโส
อ๋ออายุมากกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรในสนามเท่ากันหมดอยู่แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกที่ได้มาติดทีมชาติเอาน้องกี้ก่อนในฐานะที่เพิ่งเข้ามาติดทีมชาติ ดีใจนะดีใจด้วยติดธงไตรรงค์นะทีมชาติเลยอ่ะ
ดีใจเหมือนกันค่ะ
ดีใจเหมือนกันนะครับมี
ค่ะ
พูดหาคำพูดอื่นบ้างก็ได้นะ
ค่ะนอกจากดีใจ
นะ ดีใจนะอ่ะโอเคแล้วพี่ใหญ่ในฐานะที่มีน้องเข้ามาติดครั้งแรกอย่างนี้เรามีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆไหมเวลาฝึกซ้อมหรือว่าเวลาจะแข่งขัน
ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขยันแล้วก็ สู้
ให้สู้นะ
แค่นั้นค่ะ
ครับและในขณะเดียวกันก็ต้องตั้งใจ ฝึกซ้อมด้วยนะกับคำสั่งของโค้ชนะครับอ่ะแล้วตั้งความหวังไว้